สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคาบนี้นั้นนะคะก็จะเป็นคาบของการทำแบบฝึกหัดเนาะเราทำแบบฝึกหัดหน้า 138 ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะคะที่เราทำค้างไว้เนาะ แบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะเด็กๆหยิบขึ้นมาได้เลยค่ะแล้วเปิดไปที่หน้า 138 นะคะ เราจะทำข้อที่ 6 กันนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกราฟนั่นเองนะคะในคาบที่แล้วเด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับการสอนนะคะสอนแผนภูมิหรือกราฟแบบชนิดต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะส่วนในวันนี้นั้นเราก็จะลงมือทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันเลยค่ะ อ่านและเขียนอธิบายกราฟรูปภาพข้างล่างนี้กราฟรูปภาพแสดงจำนวนคนโดยประมาณที่มากอดพระเจดีย์ทรายในวัด ในกราฟนี้นะคะก็จะมีคนนะคะคนก็ได้แก่ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะซึ่งจะเป็นปีพศ ในแต่ละปีที่ระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กมาก่อ เจดีย์ทรายกันเนาะ เริ่มจากปีพศ 2545 นะคะไปจนถึงปี 2549 นั่นเองนะคะเรามาดูสัญลักษณ์ที่แทนจำนวนคนกันนะคะสัญลักษณ์ที่แทนจำนวนคนก็คือเป็นเจดีย์ทรายนั่นเอง1เจดีย์ทรายนะคะ1กองนั้นก็แทนคนจำนวน100คนเพราะฉะนั้นในปีพศ 2545 ผู้ใหญ่นั้นมีเจดีย์ทั้งหมด5กองใช่ไหมคะซึ่งเขากำหนดแล้วว่าเจดีย์1กองแทนคนจำนวน100คนเพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่มี5กองก็จะเท่ากับ500คนนั่นเองใช่ไหมคะส่วนเด็กนั้นมีเจดีย์ทั้งหมด3กอง ก็จะแทนจำนวนคน300คน นะคะพอเข้าใจกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูปีพศถัดไปเลยค่ะปีพศ 2546 เนาะปีพศ 2546 นั้นผู้ใหญ่นะคะมีเจดีย์ทั้งหมด3กอง3กองเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน3กองนะคะ3กองก็เท่ากับ300คนนั่นเองเนาะส่วนเด็กนั้นนะคะในปีพศ 2546 มี4กองก็จะเท่ากับจำนวนคน400คนนั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนพอเข้าใจหรือยังคะ ถ้าพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยเนาะ ในแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนทำที่หน้า 139 ได้เลย นี่คือตัวอย่างที่คุณครูได้พูดถึงเมื่อกี้นะคะ ว่าในปีพศ 2545 นั้นนะคะ มีผู้ใหญ่นะคะจำนวน 500 คนเนาะมาก่อเจดีย์ทราย ส่วนเด็กนั้นมีจำนวน 300 คนนะคะ มาก่อเจดีย์ทรายในวัดเนาะทำแบบตามตัวอย่างของคุณครูได้เลยนะคะ แล้วก็ในปีพศ 2546 นะคะจำนวนเจดีย์ทรายนะคะมีทั้งหมด 3 กอง 3 กองก็เท่ากับ 300 คน ส่วนจำนวนเด็กนะคะในปีพศ 2546 นั้น มี 4 กองก็เท่ากับเด็กมีจำนวน 400 คนนั่นเองนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ คุณครูยกตัวอย่างไว้อยู่ 2 ข้อนะคะ ทีนี้เด็กๆลองทำเองดูสิคะว่าสามารถอธิบายในปีพศ 2547 ไปจนถึงปี 2549 ได้หรือไม่นะคะ ลองลงมือทำกันเลยค่ะ แล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เขียนจำนวน 5 ปีพศที่ผู้ใหญ่และเด็กมาก่อพระเจดีย์ทรายเรียบร้อยหรือยังคะ 5 ปีพศที่คุณครูให้นักเรียนเขียนเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาสรุปรวมกันนะคะว่าในปีไหนที่มีจำนวนผู้ใหญ่มาก่อพระเจดีย์ทรายมากที่สุดนะคะ และในปีไหนที่มีจำนวนผู้ใหญ่มาก่อพระเจดีย์ทรายน้อยที่สุดนะคะ ดูตัวอย่างเลยนะคะ อันนี้คือหลังจากที่นักเรียนได้เขียนจำนวนแต่ละปีนะคะ จนครบ 5 ปีแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปนะคะ เช่น ปีพศ 2540 ร้อยคนนะคะ แล้วก็น้อยที่สุดนะคะ เรามาดูนะคะว่าในปีไหนที่ผู้ใหญ่มาก่อเจดีย์ทรายน้อยที่สุดก็คือปีพศ 2546 นั่นเองนะคะ มีผู้ใหญ่มาก่อพระเจดีย์ทรายในวัดจำนวน 300 คนนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเองนะคะ ในปีพศไหนที่เด็กจำนวนเด็กมาก่อพระเจดีย์ทรายมากที่สุด และในปีพศไหนที่เด็กมาก่อจำนวนพระเจดีย์ทรายน้อยที่สุดให้สรุปเองนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ส่งครูได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ